อี พี สี่สิบสาม ช่องนี้เกี่ยวกับงานสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาตามที่ข้าพเจ้าผู้รับพระพุทธบัญชาสร้างขึ้นมา ความต่างๆที่แสดงนำมาจากหนังสือความจริง ท่านที่ได้มีโอกาสเข้ามารับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ โดยการสดับจากข้อมูลที่ปรากฏ ตามลำดับตามตัวเลขที่แสดงไว้ หากท่านมีความสนใจสามารถกดติดตามเพื่อการรับรู้อย่างต่อเนื่อง หรือแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ และหากท่านเห็นความสำคัญ โปรดช่วยกันกระจายการรับรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ขออนุโมทนา หัวข้อ การเข้าถึงความจริงเพื่อความเป็นอมตะในวงเล็บ ห้า อุปทานขันธ์ที่เกิดขึ้นมาจากผัสสะที่มีตัวรับความรู้สึกกระจายอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย และแบ่งย่อยได้เป็นสามกลุ่มได้แก่ หนึ่ง ตัวรับสิ่งเร้าจากสิ่งแวดล้อมภายนอก คืออุณหภูมิความร้อนเย็นจากสภาวะทางธรรมชาติหรือจากการสร้างขึ้นมาของมนุษย์ การสั่นสะเทือนด้วยแรงกลต่างๆ ที่จะสร้างความรู้สึกอย่างหยาบอย่างละเอียดจากสารเคมีเป็นต้น สอง ตัวรับความรู้สึกจากการเคลื่อนไหวตำแหน่งของข้อต่อและกล้ามเนื้อ สาม ตัวรับความรู้สึกจากอวัยวะภายใน เช่นหัวใจ การทำงานของระบบหายใจ การทำงานของระบบย่อยอาหาร และขับถ่ายเป็นต้น เพื่อให้มองเห็นภาพได้อย่างเข้าใจมากขึ้นอย่างแจ่มแจ้ง ในที่นี้จึงจะได้ทำการอธิบายอุปทานที่เกิดมาจากผัสสะทั้งห้าที่เกิดขึ้นมาจากการที่จิตรับรู้ และมีการตอบสนองต่อผัสสะที่เข้ามากระทบ ที่จะมีความต่างกันกับอุปทานโดยธรรมชาติ ในการอธิบายจะได้ยกหลักธรรมเรื่องปฏิจจสมุปบาท หรืออิทัปปัจจยตามาใช้ประกอบ โดยสมมุติขึ้นมาเป็นตัวอย่างในการดำเนินวิถีชีวิตในแต่ละวัน ตื่นเช้าขึ้นมาหลังที่เราได้นอนหลับพักผ่อน ด้วยนาฬิกาแห่งชีวิต สมองในไฮโปทาลามัสส่วนหน้าเป็นตัวควบคุมจังหวะรอบวัน รวมทั้งนิวเคลียส ซึ่งมีวัฏจักรการแสดงออกของยีนที่เป็นเหมือนกับนาฬิการอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร่างกายและสมองจะได้รับการพักผ่อนในขณะหลับ คือมีการลดภาระการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย ซึ่งจัดได้ว่าเป็นไปตามกลไกที่เป็นธรรมชาติทางด้านสรีรวิทยา เมื่อตื่นขึ้นมาสภาวะความรับรู้ของจิตจากสมองที่มีต่อความมีอยู่ของชีวิตหรือความมีอยู่ของร่างกายก็จะทำงานของเขาโดยอัตโนมัติ กิจกรรมต่างๆที่จะทำตลอดวันก็จะอยู่ในความรู้สึกรับรู้ของจิตจากสมอง สมองส่วนหน้าที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับความคิดหรือเรียกว่าสังขาร ก็จะทำหน้าที่โดยเรียกความจำหรือสัญญาว่าควรจะทำสิ่งใด กิจกรรมที่ทำในแต่ละวันที่แสดงถึงเวทนาหรือความรู้สึกหรือผัสสะที่มากระทบต่อสมองเข้าสู่จิตใจที่น่าศึกษา เช่น การรับประทานอาหาร เมื่อเรานั่งเก้าอี้ที่โต๊ะรับประทานอาหาร ระบบประสาทที่ควบคุมอากัปกิริยาที่เคลื่อนไหวร่างกายก็จะทำหน้าที่โดยมีจิตสั่งการผ่านลงมาที่สมอง เมื่อประสาทตาเห็นรูปอาหาร โดยที่แสงที่เป็นอนุภาคของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตกกระทบกับรูป แล้วเกิดการสะท้อนกลับของอนุภาคนั้นเข้ามาสู่ลานสายตาจากรูปที่เป็นอายตนะภายนอก เกิดการรับรู้ด้วยตาที่เป็นอายตนะภายใน ภาพของอาหารจะเป็นสิ่งเร้า เป็นปรากฏการณ์ทางกายภาพอย่างหนึ่งที่ตัวรับความรู้สึกรับรู้ หรือลานรับตัวกระตุ้น เป็นบริเวณในร่างกายหรือในสิ่งแวดล้อมที่ตัวรับความรู้สึกจะตอบสนองต่อตัวกระตุ้น กระแสประสาทจากเซลล์รับความรู้สึกจะถูกส่งผ่านใยประสาทของเซลล์ปมประสาทมารวมเป็นเส้นประสาทสมองคู่ที่สอง โดยแต่ละใยประสาทจะมีการเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบตามตำแหน่งที่มาจากเซลล์รับความรู้สึกในเรตินา เมื่อมาถึงบริเวณออปติกไคแอสมา ใยประสาทที่มาจากเรตินาด้านข้างจมูกจะมีการข้ามไปอยู่ในออปติกแทร็กด้านตรงข้ามออปติกแทร็กจะนำกระแสประสาทไปสู่ lateral geniculate body ในส่วนของทาลามัส เมื่อซิแนปกับเซลล์ประสาทตัวใหม่จากนั้นกระแสประสาทจะถูกส่งผ่านไปสู่สมองส่วนท้ายทอย ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการมองเห็น การเห็นภาพหนึ่งๆจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยการเร้าเซลล์รูปกรวย และเซลล์รูปแท่งในเรตินาเป็นรูปแบบ และเซลล์ก็จะส่งสัญญาณที่มีการประมวลผลในระบบประสาทต่างๆต่อๆไป โดยทำงานพร้อมกันเป็นระบบขนาน เพื่อที่จะจำลองสิ่งแวดล้อมภายนอกเป็นภาพในสมอง นอกจากภาพของอาหารแล้วก็ต้องมีกลิ่นของอาหารด้วย ความรู้สึกของกลิ่นมาจากการกระตุ้นของตัวรับกลิ่น โดยการกระตุ้นของโมเลกุลแก๊ส ซึ่งผ่านเข้าไปในจมูกในระหว่างการหายใจเข้า ผลจากกลไกทางไฟฟ้าจะนำกระแสประสาทไปยัง olfactory bulb ซึ่งต่อมาจะส่งกระแสประสาทไปยังส่วนต่างๆของระบบรับรู้กลิ่น เปลือกสมองส่วนรู้กลิ่นปฐมภูมิอยู่ในสมองกลีบขมับไปสุดที่ปล่องรู้กลิ่น อาหารและกลิ่นของอาหารมิได้เข้าไปสู่สมอง แต่เป็นรูปภาพและกลิ่นที่เป็นเพียงกระแสไฟฟ้าที่ได้รับการแปลงแล้วถูกส่งเข้าไปที่สมองส่วนรับ แรงดันไฟฟ้าที่เข้ามาสู่สมอง ก็จะถูกส่งเข้ามาที่ตัวจิต จากภาพอาหารและกลิ่นที่เป็นแรงดันไฟฟ้าจิตจะทำการประมวลผลว่าคืออะไร วิธีการก็คืออนุภาคคลื่นของแรงดันไฟฟ้าที่เกิดจากภาพจะวิ่งเข้ามากระทบกับอนุภาคคลื่นของกลุ่มหมอกอิเล็กตรอนที่อยู่รายล้อมนิวเคลียสอะตอมจิต อนุภาคคลื่นของอิเล็กตรอนอะตอมจิตก็จะเกิดการสั่นสะเทือน การสั่นสะเทือนจะถูกส่งเข้ามายังอนุภาคคลื่นของโปรตอนในนิวเคลียส แล้วส่งต่อมาที่อนุภาคคลื่นของนิวตรอนในนิวเคลียส นิวเคลียสที่มีโปรตอนและนิวตรอนต่างก็เป็นเหมือนเป็นจิตหน่วยเดียวกัน ก็จะตรวจสอบหรือประมวลผลอนุภาคคลื่นที่เป็นแรงดันไฟฟ้าที่ส่งเข้ามา แล้วส่งข้อมูลกลับออกมาที่สมองส่วนสั่งการต่อไป ถ้าภาพอาหารและกลิ่นที่จิตเห็นมีความน่ารับประทาน ซึ่งอาจจะหมายถึงมีความสุขจากการได้เห็นภาพ อนุภาคคลื่นของจิตจะเป็นอนุภาค นั่นคือเป็นการเคลื่อนที่แบบแนวตรงส่งออกมากระทบให้อิเล็กตรอนและที่สมองกลายมาเป็นอนุภาค แบบเดียวกันกับที่จิตแปรผลส่งกลับออกมา ประสาทส่วนที่สร้างความอยากรับประทาน เช่น การเลียริมฝีปาก น้ำลายไหล ตลอดจนแรงผลักดันทางอารมณ์ สมองที่ควบคุมจะสั่งสารแห่งความสุขโดพามีน ทำให้มีความสุขและความพึงพอใจ แต่ในทางกลับกัน ภาพที่เห็นหรือกลิ่นที่ได้รับไม่เป็นที่น่าพอใจ หรือมีกลิ่นที่เหม็นจนเกิดความไม่อยากรับประทาน อนุภาคคลื่นของจิตจะเป็นคลื่น นั่นคือเป็นการเคลื่อนที่แบบสลับฟันปลา โดยจะมียอดที่สูงต่ำหรือมีความถี่ของยอดคลื่น มากน้อยก็เป็นไปตามที่จิตจะแปรผลออกมา คลื่นจะมีจำนวนมวลหรือน้ำหนักตามนั้นด้วย ที่จะถูกส่งออกมากระทบอิเล็กตรอนและที่สมองให้กลายมาเป็นคลื่นแบบเดียวกันกับที่จิตแปรผลส่งกลับออกมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นควบคู่ขนานกันอย่างไร้รอยต่อ เปรียบเหมือนมองไม่เห็นความเชื่อมต่อ หรือมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแบบไม่สามารถสังเกตเห็นได้ เพราะเป็นความรวดเร็วยิ่งกว่าความเร็วแสง จึงมองไม่เห็นความต่อเนื่อง จะเห็นเป็นการเกิดขึ้นพร้อมกันทันที เมื่อเราได้ลิ้มลองรสชาติของอาหารที่เป็นสารประกอบที่เป็นเคมีทำให้เกิดรสหลากหลาย รสเหล่านี้จะถูกรับรู้ด้วยเปลือกสมองส่วนรู้รสเป็นลานรับตัวกระตุ้นของรส โดยรสจะหมายถึงรสชาติที่มาจากตุ่มรับรสบนลิ้นเท่านั้น ลิ้นรู้รสได้ห้าอย่างรวมทั้งเปรี้ยว ขม หวาน เค็ม และอูมามิ ซึ่งเป็นรสโปรตีน ส่วนความรู้สึกว่าอาหารอร่อยหรือไม่อร่อย อาจขึ้นอยู่กับข้อมูลประสาทสัมผัสรวมๆของรส กลิ่น และผัสสะ เปลือกสมองส่วนรู้รสมีโครงสร้างหลักๆซึ่งอยู่ในสมองกลีบหน้า การรู้รสมีกลไกทั้งภายในระบบประสาทกลางและระบบประสาทนอกส่วนกลาง เซลล์รับความรู้สึกนอกระบบประสาทส่วนกลาง ซึ่งอยู่ที่ลิ้นเพดานอ่อนของปาก คอหอย และหลอดอาหาร ส่งข้อมูลรสไปผ่านไปทางเส้นประสาทสมองสามเส้นไปยัง Nucleus of the Solitary Tract ซึ่งเรียกอีกอย่างได้ว่า Gustatory Nucleus และอยู่ในก้านสมองส่วนท้าย แล้วก็ส่งต่อไปยังทาลามัส ซึ่งก็ส่งต่อเขตหลายเขตในนีโอคอร์เทกซ์ รวมทั้งเปลือกสมองส่วนรู้รส เซลล์รับรสมีปุ่มรับรสเล็กๆจำนวนมากมายบนลิ้นเรียกว่าปาปิลา ปุ่มบนลิ้นเหล่านี้จะประกอบด้วยตุ่มรับรส เซลล์รับรสทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานเคมีให้กลายเป็นศักย์ไฟฟ้า เนื่องจากว่าสารเคมีไม่สามารถแทรกผ่านไปในเซลล์ของตุ่มรับรสได้ โดยการกระตุ้นให้เกิดศักย์ไฟฟ้า ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในรูรับรสในบริเวณไมโครวิลไลของเซลล์รับรส จากแรงดันไฟฟ้าที่เกิดจากสารเคมีจากอาหารที่เป็นอนุภาคคลื่นที่เข้ามาสู่สมองส่วนรู้รสจะวิ่งเข้ามากระทบกับอนุภาคคลื่นของอิเล็กตรอนรอบนิวเคลียส แล้วสร้างแรงดันให้อนุภาคคลื่นของอิเล็กตรอนวิ่งเข้ามากระทบกับอนุภาคคลื่นของนิวเคลียส นิวเคลียสที่เป็นจิตก็จะทำการประมวลผลว่าชอบใจหรือไม่ชอบใจ หรือว่ารู้สึกเฉยๆต่อรสชาติอาหารที่ได้รับการแปลมาเป็นแรงดันไฟฟ้าแล้ว ถ้าจิตประมวลผลแล้วเกิดความพอใจหรือมีความสุขจากรสอาหาร จิตหรือนิวเคลียสก็จะสร้างอนุภาคที่มีการเคลื่อนที่แบบราบเรียบไปพร้อมด้วยจำนวนมากน้อยตามความพึงพอใจ ส่งกลับออกมากระทบทำให้อนุภาคคลื่นของอิเล็กตรอนเปลี่ยนมาเป็นอนุภาค แล้วถูกส่งออกมาจากอิเล็กตรอนทำให้เป็นอนุภาคในสมองส่วนรู้รสตามการส่งออกมาของนิวเคลียส แต่หากเมื่อได้รสชาติแล้วเกิดความไม่พึงพอใจ นิวเคลียสของจิตก็จะประมวลผลแล้วส่งออกมาเป็นคลื่นที่มีการเคลื่อนที่แบบสลับฟันปลาสูงต่ำถี่ห่างมากน้อยตามการประมวลผลส่งกลับออกมาเป็นทอดๆ ทั้งนี้รวมถึงผัสสะที่เกิดมาจากความรู้สึกร้อนเย็นของรสอาหารด้วย หากว่าในระหว่างการรับประทานอาหารมีการเปิดฟังเพลงเพื่อความบันเทิง เปลือกสมองส่วนการได้ยินอยู่ในสมองกลีบขมับเป็นลานรับตัวกระตุ้นของข้อมูลเสียงโดยหลัก การได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดตามทิศทางในระดับที่สามารถได้ยิน ซึ่งแสดงว่ามีเสียงในระดับอื่นที่มนุษย์ไม่สามารถได้ยินอีกหลายระดับ คลื่นเสียงที่ต้องมีตัวกลางที่เสียงสามารถผ่านได้ เช่นก๊าซ ของเหลว ของแข็ง แล้วเกิดคลื่นผลักดันโมเลกุลส่งต่อกันเป็นช่วงๆ ผ่านบรรยากาศหรืออากาศ โดยที่เสียงจะไม่ผ่านไปได้ถ้าเป็นสูญญากาศ หรือมีสิ่งกีดกั้น เสียงจะมีลักษณะการหักสะท้อนกลับได้ตามสภาพของสิ่งกีดขวางที่เสียงเดินทางผ่าน เสียงที่เป็นคลื่นความดันจากแหล่งกำเนิดจะเคลื่อนที่ผ่านเข้ามายังผู้รับรู้ หรือผู้รู้ หรือผู้เห็นเหตุการณ์หรือใดๆ เสียงที่มนุษย์สามารถรับรู้ได้มีความถี่ระหว่าง ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์ ไม่ควรเกิน แปดสิบถึงแปดสิบห้า เดซิเบล ในเวลาที่นานเกินควร โดยปกติอยู่ในระดับ เจ็ดสิบห้า เดซิเบล การได้ยินเกิดจากคลื่นเสียงเคลื่อนที่เข้าสู่ช่องหู ส่งผลให้เยื่อแก้วหูสั่นสะเทือน จากนั้นเสียงสั่นสะเทือนที่ผ่านเข้ามาในหูจะถูกส่งไปยังกระดูกในชั้นกลาง แล้วเปลี่ยนเป็นสัญญาณประสาท ซึ่งเปลือกสมองจะเป็นตัวแปลความหมายของสัญญาณเหล่านั้นเป็นเสียง สมองกลีบขมับทำหน้าที่ควบคุมการได้ยิน คอร์เทกซ์การได้ยิน หรือ เอ ซี มีหน้าที่ทำให้ได้ยินเสียง เอ ซี สามารถระบุเสียง คือบอกว่าเป็นเสียงอะไรโดยชื่อ และกำหนดแหล่งเสียง โดยจัดระเบียบเป็นแผนที่ภูมิลักษณะโดยความถี่ คือเซลล์จุดต่างๆ จะตอบสนองต่อการประสานเสียง ช่วงเวลาและความสูงต่ำของเสียงที่ต่างๆกัน เอ ซี ซีกขวาจะไวต่อเสียงสูงต่ำมากกว่า ในขณะที่ซีกซ้ายจะไวต่อความแตกต่างของลำดับเสียงมากกว่า คอร์เทกซ์กลีบหน้าผากส่วนหน้าส่วนตรงกลางด้านหน้า และด้านข้างส่วนล่าง จะทำงานตอบสนองต่อปริภูมิความถี่ และเมื่อบันทึกเสียงในความจำระยะสั้น รวมบริเวณเวอร์นิเก และส่วนทำหน้าที่ย่อยมีหน้าที่เกี่ยวกับอารมณ์เสียง อารมณ์สีหน้า และเสียงความจำ ส่วน เอนโทรไฮนอนคอร์เทกซ์ เป็นระบบของฮิปโปแคมปัสที่ช่วยบันทึกความจำเกี่ยวกับสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยิน รอยนูนซูปรามาจินัลหรือ เอส เอ็ม จี ช่วยให้เข้าใจภาษาและให้ตอบสนองอย่างเห็นใจผู้อื่น คือ เอส เอ็ม จี จะเชื่อมเสียงกับคำพร้อมกับรอยนูนแองกูลา เพื่อช่วยเลือกคำพูด เอส เอ็ม จี จะรวมข้อมูลทั้งทางสัมผัสทางการเห็นและการได้ยิน จากข้อมูลทางวิชาการที่ยกมาอ้างถึงพอสังเขป พอให้เข้าใจถึงความซับซ้อนของการทำงานอย่างเป็นระบบในกลไกสมอง ในฝั่งการได้ยินที่มีหูเป็นแหล่งรับรู้เป็นด่านแรกที่เรียกว่าอายตนะภายในของหูหรือโสตายตนะ แล้วเกิดการแปรผลเป็นแรงดันไฟฟ้าทางเคมีเข้ามาสู่สมองด้านกลีบขมับที่ทำหน้าที่ควบคุมการได้ยิน อนุภาคคลื่นของแรงดันไฟฟ้าทางเคมีที่เกิดจากเสียงนี้จะวิ่งมากระทบกับอนุภาคคลื่นอิเล็กตรอนที่อยู่รอบจิตทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของอนุภาคคลื่นอิเล็กตรอน แรงสั่นสะเทือนของอิเล็กตรอนจะส่งผลให้เกิดการสั่นสะเทือนของอนุภาคคลื่นนิวเคลียสของจิต อนุภาคของนิวเคลียสในจิตจากเดิมมีสภาวะเป็นอนุภาคคลื่นนิ่ง จะประมวลผลต่อแรงกริยาของแรงดันไฟฟ้าที่ได้รับ แล้วจึงตอบสนองผลของการประมวลออกมาเป็นแรงปฏิกิริยาเป็นสามกรณี คือถ้ารู้สึกเฉยๆต่อเสียงที่ได้ยิน ก็จะไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับออกมา ถ้ารู้สึกพอใจ รู้สึกมีความสุข ก็จะสร้างการตอบสนองออกมาเป็นอนุภาค กลับมาที่อนุภาคอิเล็กตรอนอยู่รอบจิต ต่อมาที่อนุภาคที่สมองด้านกลีบขมับ ที่ทำหน้าที่ควบคุมการได้ยิน แต่ถ้ารู้สึกไม่พอใจ รู้สึกไม่มีความสุข หรือทุกข์ใจ ก็จะสร้างการตอบสนองออกมาเป็นคลื่นกลับออกมาที่คลื่นอิเล็กตรอนที่อยู่รอบจิต ส่งต่อมาที่คลื่นที่สมองด้านกลีบขมับ ที่ทำหน้าที่ควบคุมการได้ยิน จากคำอธิบายเรื่องของผัสสะที่เกิดจากอายตนะภายในภายนอกทั้งห้าที่มีผลส่งตรงถึงจิต ในรูปแบบการอธิบายที่ละเอียดลึกลงไปในระดับอะตอม ทำให้เห็นสาระสำคัญได้ว่าความมีอุปทานขันธ์เกิดขึ้นมาได้ในสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือเป็นอุปทานขันธ์โดยธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาได้จากการที่จิตเข้ามายึดครองสสารที่เป็นร่างกายที่มีระบบประสาทครอบคลุมอยู่ทุกส่วน มีระบบควบคุมรับรู้การทรงตัว การเคลื่อนไหว ตลอดจนอากัปกิริยาต่างๆที่เกิดขึ้นของร่างกายที่จะเป็นอุปทานตามธรรมชาติได้ทุกขณะจิตด้วยความเป็นไปตามสัญชาตญาณของมนุษย์ที่ทำให้เกิดเป็นอุปทานหรือความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนไปโดยปริยาย ลักษณะที่สองก็คือเป็นอุปทานโดยการปรุงแต่งของจิตหรือที่เรียกว่าสังขาร นั่นคือเกิดจากการที่ระบบประสาทในส่วนต่างๆรับรู้ถึงระดับพลังงานที่เกิดขึ้นแล้วจิตรับรู้แล้วมีปฏิกิริยาตอบสนองออกมาเป็นแรงดันไฟฟ้าเหมือนกัน